Rammpalawwakga maka mata akan panti Sultan tauwiji cita wamunnin tantesa bahwa teh saya mengkelani na ciring kacawaraang hatimat tebuatantawa Kijakga masangi wasutarunanang นมปุเสกวิธินาจิตวามุนินวตันเตชะสาปวัตุเตชยมังภรานิโอขีตขาคมติหทสุธารุนันตังทวันติโยชนปัฏฐานกุลิมาละวันตังอิเทียมีสังกตมโนุจิตวามุนิน陀ตันเตชะสา ภาวตุเตชยมังคลานิการตวานาคตาโมตรามีวะคาพิญญาจินจายะทวตวจันนานชนะกายมัเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิศาสจาวีหายามติสั จตวาจะเกตุงวาถาปิโรติธมนังอะิอันทะภูตังปัญญาปะปชริโตอชีตวามูลินทัวตันเตสสาภ